เราก็ต้องอธิบาย สวยแล้ว
สวยอ่ะ
บอกแล้วไง
ไปไหน
อย่ามาทำขาฉัน อย่ามายุ่งกับขาฉัน อย่ามายุ่งกับขาแม่ใหญ่แม่ใหญ่
แก้ไม่รู้ไปขูดอะไร
ไม่ต้องแกะให้แม่แม่ไม่เอาแล้วนะเช็คนั่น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  บอกกันไปเข้า
3 มัด 50 บาทไปจากคนละครึ่งก็ใช้ได้
ทำจากชนแก้วเลย ใส่แม่ต้องทำจาก เอาติดมาด้วย
แสดงว่าหนูใส่ไม่ได้เลย
แม่จับหม้อนะ
เออเดี๋ยวเขาจะ
ไปสี่อ่ะ
เป็นนางเอกไหมจ๊ะ
ให้มันแตกแยกแตกต่าง
แล้วแต่เขาจะชอบแบบไหนสวยแบบอวบหรือว่าสวยแบบอะไรประมาณ เดี๋ยวเราไปกินกันอนุพลมองกล้องแล้วก็ยิ้มหน่อย ขนมเค้กสรุปแล้วจะทำขนมเค้กหรือจะทำพิซซ่า เรามาจับโอ้จะจับมือไอ้นี่ซะหน่อย มือก็เปื้อน เดี๋ยวให้ไม่
แล้วก็มีคันนู้นไปฝั่งนู้น
เดี๋ยวดิให้แม่ใหญ่คนเดียวก่อน เดี๋ยวเขาจะรีบไปขาย อัพถ่ายรูปไหมอัพ
บังมิดกับบังฟิต
อนุพลถ่ายรูปไหม
บังโม่บังโม่
ปฏิชาถ่ายรูปไหม
หมาโม่เดือ เดี๋ยวโม่นอนไว้แล้วนะ ขอแค่อย่าเสียงดังกันก็พอตอน
แต่ว่าเราต้องไปอยู่ข้างบน อร่อย
ไม่เอาหน้า เอาแต่ หนูมีบัตรประชาชนเขามีแบบว่ามีแค่2 ตอนไง เราอยากได้3 ตอนเห็นเด็กเขาขี่กัน เขาเรียกตัวอะไรหนูรู้ไหม
แมงดาทะเลเหรอ
อ๋อเก่งจัง หนูเคยกินไหม นี่
ว้าว
มีปูมีหอย
แล้วเดินถ่ายเป็นรวยๆสิ่งอย่างจะไม่เป๊ะ
ใช่ปลาหมึก
แมงดาทะเล
อ๋ หอยลาย
หอยลายหอยแครงแมงภู่
เอาเลยเหรอ แต่ว่าแม่ต้องใช้โทรศัพท์นะ เพราะว่าเดี๋ยวหลง เท้าก็ไม่มีกันสักคู่ bye bye ยังเอาโกโก้ bye bye อยากไปคนเดียวเหรอโดนฉุดนะ ไม่ได้ว่าอยาก ไปทะเล ไป